ยกแล้ว
ป้าโทออกมามันพี่น้อง <coughs> ม้างแล้วพี่น้องเอ้ยลาก่อนเด้อว่าซั่น
ลากบกเลย
<coughs> ลาของพวก <laughs>
มึง
สบายดีปะลุงไหม
เบิ่ง
นะงัวก็สิมากินละบาดนี้
เออ ข้าไม่ได้กินแบบนี้กันดูดิ
ให้ ตัวเจ็บตีน
ไผ
ปั๊ม
ห่วยไปหาแหล่นลายมันนั่นน่ะแหละ
เบิ่งแม่จะก็เสื้อนี่ของอย่างมากไหมนี่
เก็บ
ไปถึงก่อน
เอามาให้แม่ได้ชาตินะ
เดี๋ยว
แม่จะกิ้งใช่อันนี้
ยัง
ชาติได้ พี่พื้นนี่ แม่กิ้งบนนอนนี่ เมื่อผู้พ่อได้คุดขั้นผอขั้นพายตัว เมื่อเทศงานนะ
โอ้ยเมื่ออยู่พุ่นจะคุดหยังก็คุดยายเอ้ย
อยู่นี่กะคุดคือกันบ่
เอออยากคุดน้องก็คุดโลดแหละ
น้อง
ม้างคักๆพี่น้องวันนี้ม้าง เรียบร้อย มาอยู่ในนี่ก็ได้ประสบการณ์หลายอันหลายแนวพี่น้องเอ้ย <laughs>
ได้เลย ได้หมดแล้ว
เมื่อน่ะก็เลยลงหน้านี่ อารมณ์บ่หลาย
ผัวเพราะว่าบ่ลงเมียเพราะว่าลงผัวว่าอายบ้านอายเมืองผัวว่าบ่อยู่เฮือนอยู่ซานปบใต้ปบเหนือ มาอยู่พี่เมื่อพุ่นพะแลนลงหน้าเลยเพราะว่าอยู่เฮือนซะก่อนผัวว่า
อยู่ภายในใด
เหมือนเมียเพราะว่าเมื่อแลนลงหน้าเลยซุเจ้าบ่ตรงกันแล้วสองผัวเมียนี่
พากันอยู่อันท้องของครัวอยู่นะบ่ <laughs> ไปรุ่นเอว
เพื่อนเพื่อนครับ
โอ้ยครอบครัวเด้ออีซีพวงเพิ่นออกเฮือนเลยก็อยู่นำกันหั้นแหละ แต่เขาผู้อยู่ตู่เขาก็ยังอยู่นำกัน2-3ครอบครัวก็ดิ
ออกแล้วว่าเขาจะยังอยู่นั่นเนาะ
มีแต่เจ้าหั้นแหละขลาดแล่นลงไปอยู่นาเจ้าแล้วออกเฮือนเองเจ้า <laughs> ไม้เด้เอาเมื่อคนมาเบิดบ่นี้เมื่อลงถ่านเด้อยายแป
ฮะ
ไม้เสามันนี่
รักมันเพิ่งงอนเพิ่งหยัง
ใจมาก
ฮะ
รักหัวจ้ะ
ต้นอิหยังอะเนี่ย
ไม่ว่าโอ้รักหัวครับนี่
อืม
สามสี่อันต้นเนี่ย
อย่างเด้อในพื้นบ่แม่นมีงูนำพร้อมบ่
เขาเอาขึ้นชานนะไม่เขาเอาขึ้นชานที่ต้นนี่มันแม่รักนี่ เป็นรักหัว เงาๆนี่
ฮะ
เนี่ยไม่ว่านี่ ได้ก็ได้
เอาได้
คนขึ้น
เออ ออกเป็นยังสิไม่ส่งหลุดอยู่นั่นนี่รถจักรนี่ ขี่รถจักรมันนำมาว่ะ
หาลงอะไรเงิน
แต่เต้ายังบ่ได้อะนะไอ้รถผมใจเมื่อไหร่นั่น มันอันนั้นก็ขี่รถจักรมาแล้วก็เอาลงน้ำ เรือมันยัง ปลานี่คือจริงๆ นี่ มันเบ้ยอยู่ถ่าเด้อแม่อัดเจ็บยังขึ้นส่งเขาก็เด้อ ค่ะ อันนั้นอันนี้
สิส่งแม่บักดำบ่
มันจะเต็มรถ เนี่ย โอ้มาแต่เด็กกับมึงนี่เนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย ไหววะนะ
หมายพ่อเฒ่า
ไม่ได้เลยไม่รู้ว่าเลย
ก็เดียว โอ้ย
มันไม่เห็นบ้านหรือว่ามันเบิด เบิดแล้วมันเห็น
บ่มีงูบ่ในเฟืองน่ะ
ฮะ
บ่มีงูบ่ในเฟืองน่ะ
นี่ ย่านขนาดเลยกัน คนนอนดึกอยู่ มีไหนบ่มี โอ้ย อยู่เที่ยงหน้าอยู่อีก
อือ เอาย่อขึ้นนะแม่ใจ
ถ้าเมื่อไอ้ร้อยบ่
บ่ได้พาเอาเมื่ออภัยแล้วก็เมื่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่แล้วก็ย่อขึ้นแล้วบ่สิมานั่งเผาถ่านอยู่
ย่อขึ้นเบิดแล้ว เท่าเขาจะเมื่อดังน้ำโยมวนน่ะนะมันบ่เบิดจังซี่น่ะ เถื่อมาหลักเอาเมื่อน้ำ ตัวสี่หาสอบน่ะคันแต่เอาเมื่อ
ขายเลยนะ
ขายหลุดนะแต่
ยังไงวุ่นวายมันทานเมื่อนักยัง ให้ก็ไม่ไปใส่อยาก วิ่งตัวเนี้ยอยู่ โอ้ยป้าไปมันนอนลูกเช้าไว้ชื่อ เหมือนแกงเห็ด เอ้ย ว่าเช้าเองมา ที่ที่มัด
ม้าง เก็บเอาของทุกชิ้นอย่าให้เหลือ
ขอนจะคู่แข้งขอนทอด เบรกมากกับป้ามชักลากอยู่นี่ก็ได้ลักมันเช้าวันนี้ เลยมันมาอีกก็ว่าเฮ็ดให้มันอยู่อีกคนตกดำหน้า ไอ้หน้า
อย่าคิดว่ามาเสียนสักลากนะ
มันก็ไปเลยแหละเนาะ เอาไปเฮ็ดลักยังเอาไปเฮ็ดลักนี่ขี้ลักเลย เมิดบา
ส่วนผ่านนะฮะได้ของส่วนผ่านตัวมันบ่
ยังลำมันอีก ลำมันก็ประมาณครึ่งรถบัดนี้เอานี่ขึ้นอ้าวเบิดอยู่ดอก10ล้อแก่ของพี่น้องเอ้ยทักลำออกลำมันอ้าว
เครื่องเก็บของ
โง่
เมื่อได้สายยายแปบ่ได้บอกบ่ ยายแปเจ้าบ่ได้
บ่พอมั้ง สวยแม่บอกไปใช้เบิด
ไม่เขาจะเอาเมื่อเอาเมื่อเดี๋ยวไป
อืม
ไม่ใช่ คือว่าเขาใช้อยู่
ใช่ก็เห็นตัวหาเบิ่งเลย มันจะดีอยู่ใช่ ใช้เอาไป
มีแต่ถ้วยเฮาหั้นแหละ
ให้จะสวยช่วยตักอะไรอยู่
สองใบบ่ถ้วยเฮา
ห่วงขนาดเนาะ แนวเฮาห่วงแบบโอ้ยมั่งบับบับใส่
อืมมันก็งามอยู่นะถ่านเนี่ย ถ้วยดังลงไร่ลงนานะ
จำนี่สอบ50 บาทเด้อนี่ เอาบ่ยายแปะก็สิขายจักให้
ฮะ
เอาสิขายจักสติ๊กไงเอาบ่
เนี่ย โอ้ยให้แจ้งเขาเผาโต เมื่อนั้นไม่เท่าตัดบ่ได้
เอาไปเรื่อยละใจโอ้ยเรามีผลประโยชน์นะ
เมื่อนั้นไม่เท่าตัดบ่ได้ บ่ถามก็ได้
มันก็คิดแนวใดมันก็เว้าแนวนั้นยายแปเอ้ยมันก็เดะ
ฮะ
มันก็คิดแนวใดมันก็เว้าแนวนั้นคือกันมันคิดขึ้นมาในหัวมันมันก็เว้า
เพราะมันขุดแต่มันท้าว่าไม่เขา
อืมมันมีหยังในสมองมันโผล่ขึ้นมาแล้วมันก็เว้าออกมาโลด แต่มันคิดเห็นก้อนขี้ไก่มันก็ถามใจแหละ ยายแปบ่ว่าขี้ไก่มันก็ว่าแล้วมันโผล่ขึ้นมาในหัวมัน แล่นแล้วว่าซั่นบาดนี้แล่นมาใส่ลำมันหรือแล่นมาใส่หยังอะนะ <laughs> งัวน้องสาวจะแล่นว่าซั่น ย่านบ่ทันกินหยังเนาะ โห แล่นมา มาซึ่งสู้ศพอยู่บาดนี้ หือ ใจขึ้นแล้วบาดนี้ ตีว่าซั่น เอาพี่น้องเอ้ย รอชมคลิปหน้า คลิปนี้ม้างเบิดแหละ